สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ลูกสงสัยมานานแล้วว่าจินกัวกงจะฝึกฝนกองกำลังส่วนตัว จึงได้จงใจนำเงินจำนวนหนึ่งมาทำเครื่องหมาย เพื่อนำไปใช้ในการค้าขายอาวุธในตลาดมืด และตรวจสอบการเคลื่อนไหวของเงินทีละขั้นตอน สุดท้ายก็พบหลักฐานที่ตระกูลจีนซื้อทหาร และซื้อม้าในพื้นที่เดียวกัน หลังจากที่ลูกได้ส่งคนปลอมตัวเป็นแรงงานในเมืองไร่ แอบเข้าไปในภูเขาตงซาน พบว่าเหมืองทองแดงที่ตระกูลจีนทำขึ้นบนเขาตงซานเป็นแหล่งทำเงินของพวกขุนนาง และยังใช้คนกลุ่มหนึ่งเข้าไปในภูเขาเพื่อสืบหาข่าว เดิมที่จะปิดคดีภายในหนึ่งเดือน เพื่อไม่ให้เสด็จพ่อเกรงกลัว จึงต้องใช้เวลาอีกหนึ่งเดือนถึงจะเริ่มคดี และในความคิดเห็นของรัชทายาทจะต้องจัดการกับจินกัวกงยังไง จินกัวกงก่อกบฏไม่ซื่อสัตย์และไร้คุณธรรม แต่จะเข้าเมื่อเก็บตระกูลจินไว้ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการลงโทษของเสด็จพ่อ ลูกไม่กล้าพูดตัดสินใจตัดสินโทษหรอก จินกัวกงเนี่ยสมควรได้รับการลงโทษ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะลงมือกับเขา ก่อนที่จะลงมือกับตระกูลจิน ยังต้องสนับสนุนตระกูลที่น่าเชื่อถือมาแทนที่ เพื่อรักษารูปแบบที่ทำให้ทั้งสี่ตระกูลสมดุลซึ่งกันและกัน ไม่เพียงแต่ในสนามรบ วันนี้เจ้ายังสามารถอยู่คนเดียวในกิจการราชสำนักได้ ข้ารู้สึกดีใจยิ่งนัก ลูกมีวันนี้ก็ต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากเสด็จพ่อเพื่ออบรมสั่งสอน เอาล่ะ อย่าคุยเรื่องของเราขุนนางเลย ได้ยินเสด็จแม่ของเจ้าบอกว่าเรื่องคัดเลือกพระฉายา เจ้าปล่อยไว้ชั่วคราวอย่างงั้นเหรอ ในเมืองหลวงมีคุณหนูจากตระกูลขุนนางที่โดดเด่นมากมาย ลองสนิทสนมกับพวกนางสักหน่อยดีกว่า ลูกก็จะแล้ว ลูกขอตัวก่อน ฝ่าบาท ตอนที่กระหม่อมเห็นองค์รัชทายาทออกไป ไม่ได้นำของมาด้วยนะพะยะค่ะ เมื่อไม่กี่วันก่อนท่านบอกว่ามีอัญมณีตาแมวที่เหยียนหลัวส่งมา ถือเป็นของหายากมาก ท่านอยากจะมอบให้องค์รัชทายาทฝังบนดาบไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอย่าพูดเลย เด็กคนนี้น่ะนะ พอพูดถึงเรื่องส่วนตัวยังวิ่งหนีไปเร็วกว่ากระต่ายซะอีก อี้เอ๋อนะเป็นลูกชายที่ข้ารักที่สุดและยังเป็นองค์ชายในอนาคตด้วย ยังไงก็ตามราชวงศ์ที่โหดเหี้ยมมาแต่โบราณ ข้าตั้งใจจะมอบบัลลังก์ให้กับเขา แต่เกรงว่าองค์รัชทายาทจะยึดอำนาจไม่ทันนะสิ ตอนนี้ตระกูลจีนล้มละลายเป็นเรื่องที่ตัดสินใจแล้ว ถ้าตระกูลจีนเป็นยังไงบ้างนะ ตามที่สายลับรายงานมา หลายปีมานี้ฉินกัวกงได้แอบติดต่อกับราชวงศ์เทียนหลางอย่างลับๆ เมื่อเดี๋ยวนี้แคว้นเทียนหลางได้ก่อกระสุนบัวทองคำของแม่ทัพฉินอีกหนึ่งชุด เราตามทางคำแนะนำของท่าน คนของเราปลอมตัวเป็นโจรแล้วได้นำโจรชุดนี้ไปขัง ลุงที่รักเงินและอำนาจอย่างข้าทำเพื่อลูกสาวของแคว้นเทียนหลางทรยศต้าเย่มาไม่น้อยละ รอดูสถานการณ์ก่อนแล้วกัน ขอรับ จะว่าไปแผนการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวขององค์ชายจะทำให้จินกัวกงกับเทียนหลานแตกแยก เลี้ยงได้ทองคำก้อนใหญ่มา ขยายคลังสมบัติช่างเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมอีกนะ แต่ว่าหม่อมฉันเองก็ไม่ทำให้ท่านต้องกังวล ท่านแม่ทัพฉินได้ผ่านสนามรบมาเป็นเวลานานและยังมีอำนาจทางทหารอยู่ในมือ ภรรยาของท่านชินกัวกงนามคู่ก็เป็นแม่ทัพเช่นกัน แต่มีกองทัพคู่ที่แข็งแกร่งอยู่เบื้องหลัง ตระกูลฉินไม่เพียงแต่เป็นมิตรกับตระกูลที่ร่ำรวยในที่สุดเทียนหลิงเท่านั้น ฮองเฮาตระกูลฉิน เทียนหลิงท่านเจ้าบ้าน กู้ซื่อหูหยินของท่านชินกัวกง ยิ่งมีฮองเฮาคอยหนุนหลังอยู่เบื้องหลังแล้ว ชินกัวกงน้องชายของฮองเฮา เจ้าพูดถูกแล้วล่ะ ตระกูลฉินเป็นหมุดที่ถอนตัวยากที่สุดแล้ว ถ้าจะจับพวกมันให้หมดในคราวเดียว อย่างน้อย ก็คงต้องใช้เวลาอีกสิบปี แต่ก็ไม่เสียแรงที่องค์ชายเตรียมการมาตลอดหลายปี ตอนนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ตามตระกูลใหญ่ตั้งสี่แห่งเมืองหลวง ที่ได้เปรียบเทียบไม่นะ ตอนนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ตามตระกูลใหญ่ตั้งสี่แห่งเมืองหลวง ที่ได้เปรียบคือฝั่งองค์ชาย ใช่ ตระกูลเฉียนชัยเพื่อเสด็จพ่อ ตระกูลติงเป็นแค่ผนัง ตระกูลจินไม่มีทางฟื้นตัวได้อีกต่อไป ข้าเองก็จะไม่ยอมให้ตระกูลจินอยู่ดีอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่ข้าสามารถฟังได้เลย ไม่ต้องมากพิธีหรอก ปากแข็งก็ไม่ตายหรอก ก็เรา ตอนนี้ตระกูลจินล้มละลายแล้ว ห้องที่จะต้องสนับสนุนตระกูลหนึ่งเพื่อประนีประนอมตระกูลอื่นๆ อีกสามตระกูลอย่างแน่นอน พอได้เห็นเมืองหลวงแล้วก็คงจะเป็นไปตามที่องค์ชายวางแผน ความเป็นไปได้ที่ตระกูลเย่าจะมีมาก เสียเสียอีกไม่นาน เจ้าก็จะโผล่หัวออกมาแล้ว แต่ถึงข้าจะไม่ลงมือ ตระกูลจินก็เจ็บปวดเพราะเจ้าไม่น้อย ไปซะ <laughs> องค์รัชทายาท อาการป่วยของเฮากำเริบอีกแล้ว คราวนี้อาการสาหัสมาก หน้าแดงและหูแดง ท่านจะไปดูสักหน่อยหรือไม่เจ้าคะ ข้ามีธุระ พรุ่งนี้เช้าก็ไปเยี่ยมแล้วกัน ชิ ไปดูสักหน่อยดีกว่า ไปที่ตำหนักฝึกอี้ ขอรับ